สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ เปิดเซิร์ฟเล่นกับเจ้าอิดนะฮะแต่ว่าผมก็เข้ามาแล้วผมก็ ตอนแรกก็ว่าจะเข้ามา AFK นี่แหละแต่ว่าคิดไปคิดมาแกล้งมันดีกว่าตอนนี้มันไม่รู้นะฮะว่าผมว้ามาหามันแล้ว เดี๋ยวตีมัน อุ้ยมันไม่รู้สึกว่ะ สร้างบ้าน สร้างบ้านวะ นี่เดี๋ยวทุบแม่ง ไม่รู้มัน จะแกล้งมัน ตี อุ้ยมันทุบได้อุ้ยทุบเยอะว่ะ ไม่เห็นอีกไม่เห็นอีก ไม่ตัดไม่ตัด โอ้ยตายห่าอ่ะ มันรู้แหละว่าผมกำลังล่องหนหรือว่าอะไรมันก็ วิ่งไปไหนมันเนี่ย ทุบไฟโอ้ยมีไฟว่ะ ทุบแม่งเลย มันจะรู้ไหมวะมันจะรำคาญไหมวะ มันทุบสองอัน มันทุบสองอัน มันด่าแล้ว โอ้ย เอ้ย ตูม จะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยเอานอนนอนเฉยวะ นอนด้วยก็ได้ ก๊อปเตียงเลย ก๊อปเตียง Monster โอเค อยู่ด้วย มันยังไม่เห็นว่ะยืน เปิดนี่อุ้ย TNT อ๋อผมเคยให้มันนี่ว่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตบไม่ได้หรอก ตบ โอ้ย นี่ อยู่ใต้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 โอ้ย เมื่อกี้ผมปิดคลิปแล้วมันกินยาล่องหนพี่มันฆ่าผม เมื่อกี้ผมปิดคลิปแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ย ดู ย่อตัวย่อตัว ตามมาเอ้ยมันตามถือของว้ายว้าย